รัฐบาลไทยนำโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แถลงข่าวความพร้อมการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน MotoGP สนามประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งได้รับเกียรติสูงสุดขึ้นแท่นสนามเปิดฤดูกาลเป็นปีที่สองติดต่อกัน ตอกย้ำก้าวสำคัญสู่ปีที่เจ็ด ที่แข็งแกร่งของไทยบนแผนที่มอเตอร์สปอร์ตโลก พร้อมเดินหน้าสานต่อความสำเร็จ ดันไทยสู่ฮับมอเตอร์สปอร์ตภูมิภาค และสร้างต้นแบบเมืองกีฬาอาเซียนด้วยคอนเซปต์ More Than a Race จัดใหญ่สนุกขึ้น ตั้งเป้าเป็นสนามแข่งที่ดีที่สุดและน่าจดจำที่สุดในปฏิทิน MotoGP ลุ้นสร้างสถิติใหม่ผู้ชมสูงสุด ทำลายสถิติเดิม พร้อมเปิดจำหน่ายบัตรวันแรกกระแสตอบรับดีเยี่ยม ที่นั่งแกรนด์สแตนด์โซเอาภายใน สาม นาที ยี่สิบเอ็ด วินาทีค่ะ
ครับก็ครั้งนี้นะครับก็เป็นการแถลงข่าวนะครับการยืนยันความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพนะครับ พี ที Grand Prix of Thailand สองพันยี่สิบหก ของประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นการเปิดขายบัตรวันแรกด้วยนะครับซึ่งก็ในความพร้อมต่างๆนะครับต้องเรียนว่าทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับได้ร่วมกันทำงานนะครับแล้วก็เดินหน้าในการที่จะสานต่อ MotoGP นะครับซึ่งทุกท่านได้ทราบนะครับว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีสุดท้ายของสัญญานะครับแต่เราก็ได้รับข่าวดีนะครับจากการสนับสนุนของรัฐบาลนะครับในการที่จะต่อสัญญาออกไปอีกห้าปีนะครับทำให้มั่นใจได้นะครับว่าประเทศไทยเราจะเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมหกรรมหนึ่งในในโลกนี้นะครับแล้วก็เป็นการทำงานร่วมกันนะครับอย่างต่อเนื่องกับทุกทุกภาคส่วนเลยนะรวมถึงจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะครับในการจำหน่ายตั๋วนะครับก็ต้องเรียนนะครับพี่น้องประชาชนทุกคนว่าตอนนี้ท่านต้องรีบแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้จำหน่ายบัตรแกรนด์สแตนด์ไปหมื่นที่นั่งนะครับซึ่งก็หมดไปภายในเวลาสาม สามนาทียี่สิบวินาทีนะซึ่งก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับในระยะหลังก็คือคนจะแย่งกันนะครับในการที่จะรอซื้อตั๋วดีๆนะครับแต่ก็ต้องเรียนนะครับว่าเราก็ยังมีโปรโมชั่นมีตั๋วต่างๆนะครับที่ทางผู้สนับสนุนนะครับได้ ให้ความอนุเคราะห์ร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับโดยเฉพาะทาง พี ที นะครับที่ก็เป็นเรียกว่าเป็น Title Sponsor ต่อเนื่องกันนะครับเป็นปีที่สามแล้วนะก็ต้องขอบคุณนะครับที่ในการตอบรับของพี่น้องประชาชนนะอันนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าการตัดสินใจของรัฐบาลในการต่อสัญญาออกไปห้าปีนะครับก็จะ ถูกใจนะครับพี่น้องคนไทยแล้วก็เราพิสูจน์มาแล้วนะครับในหกปีว่าเราสามารถที่จะเป็นหนึ่งในผู้จัดที่ ดีที่สุดนะครับเป็นที่ยอมรับของดอนน่านะครับว่าประเทศไทยเป็น race ที่ได้รับความนิยมสูงนะครับและก็เราก็ได้รับเกียรตินะครับเป็น race แรกของการแข่งขัน MotoGP นะซึ่งก็เป็นปีที่สองติดต่อกัน และเราก็เชื่อมั่นว่าในปีต่อๆไปนะครับเราก็จะได้เป็น race แรกนะครับซึ่งเป็น race ที่มีความสำคัญมีทั้งเรื่องของ pre-season นะครับที่ก็ปีนี้นะครับใครซื้อตั๋วก็จะได้ดูทั้ง pre-season ด้วยนะครับแล้วก็ main race แล้วก็ได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆ จัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นมวยคอนเสิร์ตต่างๆนะครับก็สามารถที่จะติดตามนะครับ main race เนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับถึงวันที่ หนึ่ง มีนานะส่วนเรื่องของ pre-test ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะติดตามกันได้นะครับแล้วสนุกแน่นอนนะครับวันนี้เพิ่งจะได้หารือกับกับทางดอนน่านะครับก็เป็นประเด็นที่มีความสำคัญนะครับเนื่องจากว่าตอนที่เราได้เสนอในขอขอมติครม.ในการต่อสัญญาเนี่ยเราก็ได้มีการพูดถึงผลประโยชน์ของประเทศไทยและก็ผลประโยชน์ของดอนน่าด้วยนะครับว่าเป็นประโยชน์ร่วมกันที่เราคิดว่าประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะดึงดูดแฟน MotoGP ทั่วโลกได้นะครับแล้วประเทศไทยเองเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราได้ได้รับเกียรติเป็นครั้งแรกเนี่ยซึ่งเราได้จัดได้อย่างสมเกียรตินะครับแล้วก็เป็นที่น่าพอใจของดอนน่าเพราะฉะนั้นผมก็ได้นำเสนอนะครับกับทางดอนน่าไปทางดอนน่าก็รับนะครับเป็นประเด็นในการที่จะพิจารณาซึ่งเดี๋ยวคงจะต้องถามทางดอนน่านะครับแล้วก็คงจะได้คำตอบชัดเจนแต่ในแง่ของรัฐบาลไทยเราหนักแน่นและเราพร้อมนะครับในการที่จะเป็น race แรกของปีในทุกๆปีในอีกห้าปีต่อไปครับ